ฮัลโหลสวัสดีทุกชีวิตครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของกีตาร์ไม้ที่ทำกีตาร์เนี่ยมันเป็นไม้อะไรยังไงเคยได้ยินมาเยอะเหลือเกินไม้โน่นนี่นั่นอ่ะมาดูกันพี่สุวัสดิ์ครับ
วันนี้เรามาพูดเรื่องไม้ดีกว่าระหว่าง
อ่า
ไม้จริงกับไม้ปลอมดีกว่าเอางี้ดีกว่ายกตัวอย่างง่ายๆบางคนจะบอกว่าลามิเนตถ้าเป็นคนไทยจะไม่เข้าใจอีกลามิเนตคืออะไร
เออ กีตาร์ที่ผลิตมาเนี่ยส่วนใหญ่นะ มันก็ทำมาจากไม้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เนี่ยอย่างนี้อย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือไม้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ทำจากไม้ครับ
แล้วมันจะไม่จริงตรงไหนครับเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นคำถามนี่นี่ผมก็เคยสงสัยมารู้ป่ะเมื่อก่อนผมสมัยผมเป็นเด็กๆนะผมไปซื้อกีตาร์ที่ร้านพี่ครับผมอยากกีตาร์สักตัวเนี่ยเขาบอกเอาไม้จริงหรือไม้ไม้ไม้ไม่จริงอ่ะเอ้ยมันมีด้วยเหรอไม้ไม่จริงไม้ไม่จริงเป็นไงอ่ะเราก็เห็นมันก็เป็นไม้นี่หว่า
เออ เออ
มันเป็นไม้อัดครับมันเป็นไม้อัดกับไม้แท้ ไม้ไม้ไม้จริงคือไม้แท้ที่เขาเรียกว่า solid แล้วก็ถ้าไม้ไม่จริงคือคือคือไม้อัดที่เขาเรียกว่าลามิเนตอ่ะอ่าแต่ว่าคนไทยพูดแบบง่ายๆคือไม้จริงกับไม้ไม่จริงอ่ะอะไรประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ไม้จริงแปลว่าไม้ไม้แผ่นนี้ตัดมาจากซุกต้นไม้เลยมาเป็นแผ่นเลย
ต้น แท้แท้ ใช่
ไม่ได้มาประกบอะไรกัน
ไม่ได้ประกบอะไรกัน
อ่าเป็นไม้จริง
ใช่
all solid ก็คือเหมือนก็
ใช่ไม้จริงข้างและก็หลัง
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเป็นไม้จริง
อ๋อถ้าเกิดว่าเออไอ
อ่า อันนี้คลิปนี้เราพูดแต่เรื่องไม้หรือเรื่องเสียงเราค่อยว่ากัน
อ่าเรื่องไม้นะฮะทีนี้ เวลาเราเราดูอย่างนี้ปุ๊บเราจะเห็นโหเป็นลายไม้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไม้แต่ละลายก็จะมีแตกต่างกันออกมาอย่างเช่นไม้สปรูซอ่าไม้มะฮอกกานีอ่าไม้อะไร
อ่า
Indian rosewood
ครับ
แต่ว่าไม้แผ่นหน้าที่เขานิยมมาทำกีตาร์ก็ต้องเป็นไม้เจ้าเนี่ยเจ้า spruce Sitka spruce หรือว่าไม้สนดีๆอ่ะบ้านเราก็ไม้สนนี่แหละ
อ๋อไม้สนเพราะว่าลายมันสวยด้วยนะ
ใช่ใช่แล้วก็ที่เขาบอกว่าไม้จริงไม้ปลอมที่เป็นลามิเนตหรือไม้อัดนั่นแหละ
ครับ
คือ มันจะให้ให้คุณให้คุณดูลายไม้อะถ้าเป็นไม้จริงไม้แผ่นเดียว
อ๋อไอ้นี่คือไม้จริงมันมาเป็นแผ่นจากต้นซุงเลย
ใช่ใช่
ส่วนไม้ที่ว่าไม้อัดเนี่ยมันก็คือไม้อัดเหมือนที่เราทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยไหมไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่ใช่ไม่เหมือนไม่เหมือน ไม้อัดของที่ทำกีตาร์นะไม้แผ่นหน้าเนี่ยสมมติว่าเขาต้องการเสียงของความเป็น spruce
ครับ
ต้องการเสียงของความเป็นมาฮอกกานีต้องการความเป็นเสียงของโคอะเนี่ย
ครับ
แต่เขาไม่ลงทุนเนี่ยเขาเรียกว่าลดต้นทุนดีกว่า
ครับ
อ่าก็เขาต้องการกลิ่นอายของเสียงของเสียงนั้นอ่ะอย่างเช่นเราต้องการเสียงของ spruce เนี่ยเราก็ตัดไม้แผ่นหน้าแบบฉาบบางๆเหมือนเหมือนกระดาษ
โอ
เอ สี่ แล้วมาแปะบน
้
บนไม้อัดอีกทีนึงแล้วก็ขึ้นรูปเป็นกีตาร์ที่เขาเรียกว่า
คือผสมกัน
อ่าใช่ที่เขาเรียกว่า
อืม
การการทำเหมือนเขาเรียกอะไรเวอร์เนียร์มั้ยที่เขาเรียก
เออมาเราเคลือบมา
ใช่ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เองมันไม่ไม่ใช่ไม้จริงจากทั้งแผ่นมา
ใช่ไหมล่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าเพราะทั้งแผ่นมันคงแพงอ่ะ
ก็ใช่แต่เขาก็ก็ก็ถึงว่าราคามันก็จะขยับแตกต่างกันไปไงระหว่าง
<laughs> ครับอ่ะทีนี้ ถ้าเกิดแน่นอนราคามันก็ต่างกันอยู่แล้วจริงไหมฮะอ่าแล้วเสียงที่ได้ล่ะ
ใช่ใช่ เสียงที่ได้มันก็ถึงว่า อย่างอย่างเนี้ยต้องการเสียงกับ spruce คุณก็เอาไม้แผ่นหน้าให้เป็น spruce ไงมาแปะบนไม้อัด
อ่า อ๋อ
อย่างคุณอยากได้ไม้มะเสียงของมะฮอกกานีไหมคุณก็เอาไม้มะฮอกกานีมาแปะ บนบนไม้อัดอีกทีแล้วก็มันจะมีวิธีการอัดของของเขาอันนี้ต้อง
อื ม ครับที่ ทีนี้เวลาเราสังเกตดูว่าไม้ที่มันอัดมาหรือไม้ที่เป็นไม้จริง
อ๋อ
แบรนด์ต่างๆเนี่ย
อ่าอันนี้สำคัญ
เวลาเอามาใช้เนี่ยเขาต้องพาไปอบมาใช่ไหม
ใช่ใช่
อบให้มันแห้ง
ใช่
ถ้าเกิดว่าไม้ที่อบไม่ดีอบไม่แห้งหรืออบไม่ได้ที่เนี่ยบางทีมันเวลาเอามา
ลั่นลั่นที่เขาเรียกว่าลั่นลั่นอาการแคกอะไรเงี้ยอ่า
ลัน <laughs> แคลก มันแตกเหรอฮะ
มันแตกนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้แตกโพะอะไรเงี้ยมันมันค่อยๆแตกตามสภาพภูมิอากาศค่อยๆวิ่งอ่ะ
อ๋อ
เหมือนเหมือนเหมือนแก้วอ่ะเหมือนแก้วร้าวอ่ะ
อ๋อไปปึ๊ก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 อย่างเงี้ยอ่า
เออประมาณนั้นแหละแล้วแต่ว่ามันจะไปยังไงแต่ถ้าไม้มันก็จะวิ่งเป็นเส้นตรง
ครับ
แก้วนี้มันก็จะไปแบบไปเรื่อยเปื่อยแต่ไม้มันจะวิ่งเป็นเส้นตรง
ครับ ฉะนั้นเวลาเอ่อโรงงานหรือบริษัทที่มันมีคุณภาพในการควบคุม
ใช่
เขาจะมีการอบอย่างดีอ๋อ
ใช่ มันมีเครื่องการอบเครื่องวัดอุณหภูมิเครื่องอะไร
แน่นอนว่านี่แหละครับทำไมถึงราคาต้องสูงขึ้นเพราะเขาผ่านกระบวนการอ่าแล้วก็
ใช่ อ่า อันนี้อีกนิดหนึ่ง
ครับ
อันนี้หลายๆคนไม่รู้วิธีดูแน่เลย
อ่าครับ
อันนี้มันมีผลต่อเสียงและมีผลต่อเงินในกระเป๋าท่านเลยครับ
<laughs> แน่นอน
เบื้องต้นนะคนซื้อจะต้องมีความรู้ก่อน
ครับ
เราจะต้องดูให้เป็นก่อนไม้ solid เป็นยังไงอ่ะเรามาเริ่มกันว่าไม้
อืม
solid ถ้าเราดูให้เราดูแกนไม้นะครับเนี่ยในรอบ sound hole เราเห็นมันชัดที่สุด
อ๋อ ในนี้นะ
มันหนีไม่ออกใช่ใช่
มันจะเป็นเป็นเส้นเลย
แกน ใช่ใช่มันจะเป็นเหมือนถ้าเรานึกอะไรไม่ออกให้เรานึกถึงหมูสไลด์อะเวลาเราสไลด์แบบปุ๊บแล้วเรามองด้านข้างมันอะ
อ๋อ
มันก็จะเป็นเนื้อเป็นชั้นเป็นเออเป็นชั้นชั้นของมันน่ะเหมือนกันไม้ก็เหมือนแต่พอมาเป็นไม้อัดใช่ไหมไม้อัดที่เขาอัด
หมูสามชั้น <laughs> อ่า ครับ
เนี่ยพอเราดูรอบ sound hole นี่ใช่ไหม
ครับ
เราจะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีลายต่อกันอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
คือพอเวลาเขาเคลือบแล้วยิ่งเคลือบแลกเกอร์ปุ๊บมันยิ่งฟ้องใหญ่เลยพอเคลือบแลกเกอร์เนี่ยมันจะเห็นลายเลยมันไม่มีลายนะด้านข้างคุณเนี่ยนะ
อ่ามันไม่เห็น
มันมีลายเฉพาะข้างหน้าแล้วพอมาตรงกลางเนี่ย
มันหายไปเพราะว่ามันอัดมา
มันหายไป มันอัดมาไงอ่าซึ่งมันมีผลต่อเงินในกระเป๋าของท่าน
อ๋อ
และสองมันมีผลต่อเสียงถ้าเป็นไม้จริงอ่ะมันจะได้ความแน่นของตัวโน้ตชัด ส่วนถ้าเป็นไม้อัดเนี่ยมันได้ตัวโน้ตมันได้เสียงเหมือนกันได้เสียงของ spruce เหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้ชัดไม่ได้หนึบเหมือนเหมือนที่
มันไม้จริง
ไม้จริงฮะนั่นแหละแค่นั้นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะจะเป็นไม้จริงหรือเป็นไม้อัดน่ะ ต้องหูคุณเท่านั้นน่ะ
ๆไปฟังแล้วชอบไหมเออ
ต้องฟังแล้วชอบมันอ่ะอ่าบางคนก็ชอบเสียงของไม้อัดบางคนก็ชอบเสียงของไม้จริง
เออมันก็ไม่ได้ผิดถูก
ไม่ใช่ผิดถูก
แต่ว่าเวลาเราจะจ่ายเราต้องดูว่าถ้าเราจ่ายหวังเพื่อให้ได้ไม้จริงก็ต้องสมสมน้ำสมเนื้อ
ใช่ใช่แต่ที่แน่นะไม้จริงมันได้ความทนทาน
อื ม
อายุการใช้งานจะมากกว่าไม้อัดอ่าเพราะว่า
อืมอันนี้ตัวนี้คือไม้จริง
ไม้จริง เดี๋ยวเรามีคลิปหน้าเดี๋ยวมาฝากกันอีกนะคลิปหน้าจะมีการดูว่าไม้ด้านข้างไม้จริงดูไงไม้ด้านหลังไม้จริงดูไงหน้าข้างหลังวันนี้เอาแค่ไม้หน้าก็พอที่เป็นไม้จริงวิธีดูไม้จริง
ไม้หน้าก่อนแล้วกัน โอ้ลองฟังเสียงไม้จริงตัวนี้ Yeah.